สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ Rin Switzerland มาอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาดูกระเทียมป่าอีกค่ะเพื่อนๆ ท่านผู้ชม กระเทียมป่าฝรั่ง ดีนะวันนี้ไม่มีคน <laughs> เราจะรีบเก็บรีบกลับบ้าน ลมค่อนข้างแรงนะคะ วันนี้ลมพัดแรง อากาศค่อนข้างหนาว นี่ ที่เก่าที่เดิมนะคะ ที่มาเก็บประจำ ไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนนะ เพราะว่า โอ้โห มัน ตอนนี้มันแก่แล้วว่ะ มันแก่แล้ว ตรงนี้แหละมันไม่มีขี้นกดีนี่ค่ะ นี่ อุ้ย สวยงาม ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ คนกำลังกินข้าวกันเนาะ ไม่มีใครมา อุ้ย ตำแย ไม่มีใครมาเดิน เพราะว่าวันนี้มันอากาศหนาวด้วยแหละ คนก็อยู่ในบ้านกันหมด ค่ะ กระเทียม เทียมป่า ยังไม่เป็นดอกเนาะ ดอกยังไม่ขึ้น อยากจะกินดอกสักครั้งหนึ่ง เนี่ยไปกินกับส้มตำก็อร่อยนะ อร่อยค่ะ กับส้มตำ แต่ยังไม่แก่เกินไปนะ ก็ยัง นี่ ยังสวยอยู่ อ๋อ ยังสวยอยู่ค่ะ นี่ ได้ยินเสียงมันมีคนพูด มันมีคนมาเลย คนเดินอยู่ตรงนู้น จูงหมาเดิน <laughs> นี่ค่ะ ก็นี่ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ นี่เรียนมัธยม Aglio นะคะ garlic อะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว แต่พวกเราพูดภาษาอิตาลีกันเนาะ เราก็จะเรียกว่า aglio สวยๆทั้งนั้นเลย ลม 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 ลมพัดของเรา ตรงนี้มัน อุ๊ย ไปเร็วเกิน ตรงนี้มันสวยนะ แต่ว่ามันมีไอ้นี่ไง มันมีตำแยค่ะ ก็เลยลงไปไม่ได้ นี่ ตำแยเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปเก็บตรงอื่นด้วยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ มาต่อตรงนี้กัน โชคดีจังเลยวันนี้ไม่มีคน เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนาะมา ยังต้นเล็กๆ ใบเล็กๆอยู่เลย ใบอ่อนๆ อันนี้วันนี้ใบเขียว เขียวเข้มเลย อุ้ยลม เอาไปกินกับลาบ กินกับลาบค่ะ ก็อร่อย ตอนแรกไม่รู้จักเนาะ เมื่อปีที่แล้วรู้จักที่นี่ ก็เลยมาเก็บตลอดเลย ตอนแรกจะไปซื้อในห้าง แล้วก็มีป้าคนหนึ่งถามว่า ไม่เข้าใจว่าเธอจะไปซื้อทำไมที่ตรงโน้นนะมีตั้งเยอะตั้งแยะในสนามตรงนั้นทำไมเธอไม่ไปเก็บ เลยบอกว่า อุ้ยตรงไหนล่ะฉันไม่รู้อะไรแบบนี้ค่ะ นั่นแหละเขาก็เลยแนะนำว่ามาไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างๆโรงเรียนนะที่เขาเลี้ยง มันจะมีที่เขาเลี้ยงห่านเลี้ยงอะไรอยู่ตรงนั้นนะไปเธอไปดูสิก็เลยเดินมาดูค่ะ ก็เลยได้ที่เก็บกระเทียมเลยตอนนี้ สบายเลย ก็วันไหนมาซื้อของในนี้เนาะเพราะว่าเป็นในเมืองที่พวกเรามาซื้อของประจำอยู่ด้วยค่ะ แฟนก็ทำงานอยู่ที่นี่ด้วยก็เลยสบายมาขับรถมาครึ่งชั่วโมงค่ะจากบ้าน อยากมาวันไหนก็มา ลม ดูลมนะคะ ดูน้ำสิ ดูน้ำดูน้ำค่ะ ลมพัด เนี่ยใบใหญ่เลย อุดมสมบูรณ์เนาะ ตรงนี้ด้วย บังแสง นี่นะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยอยากพูดเสียงดังไง เพราะว่าลูกสาวชอบบอกว่าแม่ชอบพูดเสียงดัง พูดอะไรคนเขาได้ยินหมดเลย <laughs> มันจะกระซิบกระซาบนะคะลมหนาว เหมือนกับอยู่ในเมืองนี่จะหนาวกว่าอยู่บนเขาอีกนะคะเนี่ย บนเขามันไม่ได้มีลมแรงขนาดนี้ไง พาลูกสาวไปซื้อเสื้อ แล้วก็เลยบอกลูกว่าแม่ไปเก็บกระเทียมแป๊บหนึ่งนะหนูนั่งรอในแม่ในรถนะ เขาเลยบอกว่า แม่รีบๆมานะเวลาคนมาเขาชอบมอง <laughs> อุ้ย ดูสิ ลมพัด เดี๋ยวก็ต้องเก็บเลยบอกเขาว่า แม่ไปเก็บ10 นาทีก็พอแป๊บหนึ่ง เขานั่งรอในรถ ลม เขาก็เลย ซื้อเสื้อมา5 ตัวค่ะลูกสาว นี่ อุ้ย เก็บสะใจเลยวันนี้ ไม่มีคน กระเทียมก็ใบใหญ่ๆเลยทั้งนั้นเลย ได้เต็มถุงเลยนี่ค่ะ ถุงกระดาษ เต็มถุงเลย มีเยอะเลยนะ โน่นนะคะ โน่นยาวไปถึงโน่นเลยนะ เป็นตามคลองน้ำเนี่ยค่ะ ยาวไปเลยโน่น แล้วก็ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้โน่นเลยค่ะ ยาวไปเนี่ย เก็บอีกก่อน เก็บอีกก่อน นี่แหละ อุ้ยตรงนี้นะ เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ข้างๆคลองน้ำเนี่ย มันกินอร่อยไง มันแบบ กินกับลาบ กินเป็น เอ้ย กินเป็นผักเลยค่ะ อร่อย น้ำก็มี นี่ วันนี้สะใจ เก็บแบบสะใจเลย ไม่มีคน <laughs> แล้วใบก็ใหญ่ด้วย ใบใหญ่ คนก็ไม่มี ลมพัดเย็นสบาย นี่ รวบมาเลยดีไหม นี่ค่ะ ตรงนี้นะ อยากลงไปแต่กลัวจะลื่น ตรงนี้อีกค่ะ เห็นนะ นี่นะ เดี๋ยวมาดูว่าอาทิตย์หน้าจะ เกิดดอกไหม เพราะว่าถ้าเกิดดอกนี่ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่จะได้กิน ดอกกระเทียมป่าค่ะ เห็นน้องบอกว่ามันอร่อยนะ ผัดอร่อยค่ะ แต่วันนี้จะซื้อเนื้อหมูไปผัดใส่ด้วยดีกว่า ผัดเนื้อหมูใส่กระเทียมป่า เนี่ยค่ะ มันมีหนามต้นไอ้เนี่ยดอกไม้นะคะ ปักมือ ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลมลมลม ลมพัด นี่ค่ะ พอแล้ววันนี้ ได้เต็มตะ ไข่บีบแต่ อันนี้ได้เต็ม <laughs> วันนี้ได้เต็มตะกร้าเลยค่ะ ฝรั่งถามว่าทำอะไรอยู่ <laughs> ผู้ชาย โน่น ผู้ชายปั่นจักรยาน บีบเป๊กเป๊กเป๊กแล้วก็ถามว่าทำอะไร กระเทียมค่ะ นี่ค่ะ เป็นที่ที่เดิมนะคะ สวยไหม สวยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้เต็มแล้ว กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวกลับ มาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะคะ คลิปเก็บกระเทียมอีก <laughs> สักคลิปพรุ่งนี้ไม่แน่ว่าจะไป เก็บที่ไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ